หุ้นอเมริกาโดยเฉพาะพวกหุ้น tech หุ้น เอ ไอ ต่างๆ ช่วงนี้คือร่วงลงกันเพียบเลยนะครับ อาจจะมีดีดตัวกลับขึ้นมาบ้าง แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังไม่ค่อยไว้ใจกันอยู่ดี จนทำให้เกิดคำถามตามๆกันมานะครับว่าแล้วพวกหุ้น tech ยักษ์ใหญ่อย่างพวก Meta หรือ Meta Platform เจ้าพ่อโซเชียลมีเดียที่เพื่อนๆรู้จักในชื่อ Facebook และสุดยอดหุ้นที่ขึ้นชื่อว่าครองอันดับหนึ่งของโลกใน สอง ธุรกิจ ทั้ง e-commerce และ Cloud Computing อย่าง AMZN หรือ Amazon ทั้งสองตัวณเวลานี้ครับที่มันร่วงลงมาเนี่ยถ้าเราจะเข้าไปช้อนเลยดีไหมครับ จะเป็นโอกาสทองหรือเปล่า หรือยังต้องระวังความเสี่ยง และจะสามารถถือยาวๆเพื่อสร้างกำไรแบบหลายๆเท่าได้เลยไหม เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยไปวิเคราะห์กราฟแบบรายละเอียดเพื่อดูจังหวะลงทุนของแต่ละตัวกัน ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง แล้วไปฟังกันครับ สำหรับในส่วนของเนื้อหานะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยมาดูในเรื่องของสุดยอดหุ้น Big Tech อย่าง Meta และ Amazon ครับที่ร่วงลงมาช่วงนี้ จะเป็นการร่วงลงมาให้ช้อนหรือเปล่า หรือต้องระวังความเสี่ยง แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาหลักกันนะครับ ผมต้องแจ้งข่าวดีให้กับนักลงทุนทุกคนทราบก่อน ตอนนี้ทางช่องเม่าเม่าเล่นหุ้นของเรานะครับ มีการเปิดช่องทาง Membership หรือช่องทางสำหรับแฟนตัวยงโดยเฉพาะนั่นเองโดยจะมีการอัปเดตคลิปที่ไม่ได้เผยแพร่สู่สาธารณะลงไปไม่ว่าจะเป็นคลิปในการอ่านกราฟหรือคลิปวิเคราะห์หุ้นทำการบ้านต่างๆและยังได้รับเครื่องหมายดาวแฟนตัวยงติดไว้หลังชื่ออีกด้วยเวลาคอมเมนต์ในไลฟ์สดหรือใต้คลิปต่างๆก็จะเห็นคอมเมนต์ก่อนเป็นอันดับแรกๆและยังสามารถนำหุ้นมาช่วยดูกราฟให้ได้อีกด้วยครับท่านใดที่มีความประสงค์จะเป็นแฟนตัวยงช่อง YouTube เม่าเม่าเล่นหุ้นก็สามารถกดสมัครได้ที่หน้าโฮมเพจคลิกตรงปุ่มจอยข้างๆปุ่ม subscribe รายละเอียดจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนเท่านั้นเองครับโอเคครับแล้วเรามาเข้าสู่เนื้อหาหลักกันต่อ เดี๋ยวพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยไปวิเคราะห์ทำการบ้านพร้อมๆกันได้เลยนะครับเริ่มจากตัวแรกก่อนเลยตัวแรกคือสุดยอดหุ้นอย่าง Meta หรือ Meta Platform นั่นเองครับก็หุ้น Facebook ที่เพื่อนๆรู้จักกันดีนี่แหละตอนนี้เนาะถ้าทุกคนลองดูราคาหุ้นจะเห็นได้เลยว่าร่วงลงมาพอสมควรเลยนะครับจากที่วิ่งขึ้นไปอยู่ดีๆคือเอาก่อนหน้าเนี่ยวิ่งขึ้นอยู่ดีๆครับร่วงลงมายับเลยช่วงนี้ลงแทบทุกวันครับ ไอช่วงล่าสุดนะไอวันศุกร์ที่แล้วเนาะผมลงคลิปวันนี้คือวันจันทร์ใช่ไหมไอศุกร์ที่แล้วตลาดดีดตัวขึ้นมาหลายๆตัววิ่งขึ้นนะ Meta เขายังไม่วิ่งตามตลาดด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเวลานี้ถามว่า มันจะลงต่อหรือเปล่าแล้วก็เป็นโอกาสในการช้อนไหมหรือว่ายังต้องระวังความเสี่ยงก็พาเพื่อนๆนะครับมาวิเคราะห์กราฟดูจังหวะลงทุนพร้อมๆกันนิดหนึ่ง ไอ้กราฟที่ผมใช้งานอยู่นะครับเพื่อนๆบางคนเนาะที่เพิ่งเคยตามช่องผมครั้งแรกเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่กราฟที่ผมใช้คือกราฟ Homily Chart นะครับ indicator ที่ใช้ต่างๆก็จะเป็น indicator เฉพาะในกราฟ Homily Chart ซึ่งถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจตรงส่วนนี้นะครับก็สามารถลองสอบถามทางไลน์อาจารย์เมย์เขาดูได้นะผมก็แปะช่องทางแอดไลน์อาจารย์เมย์ไว้ให้ตรงใต้คลิปด้านล่างนะครับตรงรายละเอียดใต้คลิปลองเลื่อนลงไปอ่านดูได้นะครับมีลิงก์แอดไลน์แปะไว้อยู่อันนี้คือในส่วนของโปรแกรมกราฟที่ผมใช้งานอย่าง Homily Chart ครับ แล้วก็ indicator ที่ผมใช้งานตัวแรกเนี่ยอันนี้คือ Homily Rainbow ครับ มีเส้นค่าเฉลี่ยหลายๆเส้นเนาะอธิบายคนที่แบบเพิ่งเคยฟังครั้งแรกนิดหนึ่งครับเส้นสีแดงคือเส้นแนวโน้มระยะสั้นสุดเลยสีเหลืองคือแนวโน้มระยะสั้นที่รองลงมาจากเส้นแดง และเส้นสีเขียวครับคือเรียกว่าเส้นชีวิตเป็นเหมือนเส้นชี้ชะตาแนวโน้มระยะสั้นช่วงนั้นนะเอาง่ายๆคือเส้นแดงเหลืองเขียวคือเส้นแนวโน้มระยะสั้นทั้งหมดน้ำเงินคือเส้นแนวโน้มระยะกลางสีขาวคือเส้นแนวโน้มระยะยาวสั้นกลางและก็ยาวนะครับเราก็ดูกันทุกแนวโน้มอยู่แล้วเนาะซึ่งณเวลาปัจจุบันของหุ้น Meta เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่าถ้าดูจากเส้นแนวโน้มอ่ะไอ้ก่อนหน้าที่หุ้นร่วงอ่ะคือหลุดเส้นแนวโน้มทุกเส้นไปละดีดตัวกลับขึ้นไปชนเส้นขาวไม่ผ่านก็ร่วงกลับลงมาและช่วงล่าสุดขึ้นไปยืนได้แป๊บเดียวก็เริ่มร่วงกลับลงมาอีกแล้วครับแนวโน้มตอนนี้เรียกว่าอยู่ในช่วง เลือกทิศทางอีกรอบหนึ่งมากกว่าคือถ้าถามว่า Meta ตอนนี้โอเคไหมนะครับ ผมก็ต้องบอกทุกคนนะว่าอ้างอิงจากตลาดณเวลาเนี่ยทุกคนก็คงเห็นกันอยู่ว่าความกังวลเรื่องของการลงทุน เอ ไอ ต่างๆเนี่ย ตอนนี้คือสูงมากนะครับและ Meta นี่ต้องบอกว่าตอนนี้คือมีความกังวลด้านนี้สูงพอสมควรในระดับหนึ่งเลยทีเดียว แต่ถ้าเรามองในเชิงพื้นฐานมานี้ผมก็เล่าให้ฟังนิดหนึ่งแล้วกันครับงบล่าสุดของ Meta เนาะก็ออกมาดีมากทั้งรายได้โตกำไรเพิ่มและกระแสเงินสดก็แข็งแกร่งด้วยครับหุ้นจริงๆเนี่ยถือว่ายังแข็งแกร่งมากนะและศักยภาพในการเติบโตเนี่ยสูงอยู่นะครับงบล่าสุดก็สะท้อนว่าเจ้าตัว Meta เขาเนี่ย ยังสามารถขยายรายได้จากโฆษณาได้ดีแม้สภาพเศรษฐกิจเนี่ยมันจะไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่ และจุดแข็งสำคัญเลยครับก็คือโมเดลธุรกิจโซเชียลมีเดียนี่แหละที่ผู้ใช้เนาะเขาสร้างคอนเทนต์ให้ฟรีอ่ะบริษัทก็เอา traffic พวกนี้ไปขายโฆษณาได้ดีมากเวลาคนใช้งานนานๆพวกนี้ margin คือสูงมากๆครับ Meta ตอนนี้คือมีคนเข้าใช้งานวันละ และก็เดือนละนะครับรวมๆกันระดับประมาณ สามถึงสี่ ล้านคนเลยทีเดียว เรียกว่าเป็นแพลตฟอร์มครับที่มีคนใช้งานมากที่สุดในโลกแพลตฟอร์มหนึ่งเลย Engagement ก็สูงนะทำให้โฆษณาเนี่ยได้ผลดีครับนักการตลาดเนี่ยก็ยังต้องใช้แพลตฟอร์มกันอยู่ครับเพราะฉะนั้นหลายๆคนที่แบบเห็น Meta ร่วงลงกันเยอะก่อนหน้าบอกว่าราคาหุ้นมันลงมายับหุ้นจะเจ๊งบ้างอะไรบ้างคือต้องบอกว่าแพลตฟอร์มอย่างเช่น Facebook ต่างๆเนี่ยคนใช้กันเยอะมากอยู่นะครับ แล้วนักการตลาดต่างๆก็ยังใช้กันเยอะมากแล้วบริษัทเขาเพิ่งประกาศไอ้นี่ไป งบลงทุนด้าน เอ ไอ อ่ะ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าตรงส่วนนี้คนก็กังวลกันเยอะจริงแต่มันไม่ใช่การลงทุนแบบตามกระแสนะแต่เขาเอา เอ ไอ ครับมาเพิ่มประสิทธิภาพโฆษณาและระบบแนะนำคอนเทนต์จริงๆตลาดก็ให้อภัย Meta ได้เอาใช้คำนี้แล้วกัน พอเขาลงทุน เอ ไอ พร้อมกับรายได้ที่มันโตจริงมาให้เห็น คือมันไม่ใช่เผาเงินล่วงหน้าแบบยังไม่เห็นผลเหมือนหุ้นหลายๆตัวครับคือมันเป็น Big Tech ที่ลงมือทำแล้วเห็นผลชัดเจนที่สุดบริษัทหนึ่งครับเรียกว่าเป็นหุ้นตัวหนึ่งเนาะที่ ศักยภาพแล้วก็ผลงานที่ออกมาเนี่ย ดีแล้วก็น่าติดตามนะครับนี่คือมุมมองที่ผมมองนะ แล้วความเสี่ยงถามว่ามีไหมนะครับอันนี้ผมก็เล่าให้ทุกคนฟังด้วยแล้วกัน คือต้องบอกว่าค่าใช้จ่าย เอ ไอ เนี่ยมันก็สูงขึ้นนั่นแหละการแข่งขันตอนนี้ก็แย่งเวลาใช้งานกับผู้ใช้ต่างๆไปนะครับแต่ตอนนี้คือรายได้ก็ยังรองรับต้นทุนได้ดีตัวเนี้ยผมลองคำนวณนะครับโมเดลมาเนาะคือถ้าลองคำนวณราคาหุ้นจากตัวเลขพื้นฐานมาให้เพื่อนๆลองดูตอนเนี้ยตัวเลขอยู่ที่ราวๆแปดร้อยตัวเลขที่เหมาะสมนะประมาณแปดร้อยสองเหรียญนะครับแปดศูนย์สองซึ่งราคาปัจจุบันที่เราเห็นกันอยู่ณเวลาเนี้ยอยู่ที่ประมาณหกร้อยหกสิบเอ็ดเหรียญ หกหกหนึ่ง กับ แปดศูนย์สอง ตัวเลขเชิงพื้นฐานที่คำนวณออกมา ก็จะเห็นได้เลยว่าราคาตอนนี้คือถือว่าต่ำกว่ามูลค่าที่มันควรจะเป็นอยู่พอสมควรสำหรับหุ้นอย่าง Meta Platform นะครับ เรื่องของศักยภาพจริงๆผมเคยเล่าให้ฟังในคลิปก่อนๆว่าหลายคลิปนี้ผมก็เอามาเล่าเกริ่นๆให้ฟังแล้วก็บอกข้อมูลตรงส่วนนี้เพื่อนก็สามารถเอาไปทำการบ้านเพิ่มกันได้ดูนะครับ ส่วนจังหวะลงทุนตอนนี้ถ้าทุกคนลองดูนะ จะเห็นได้เลยว่าแท่งเทียนปัจจุบันครับ อยู่แถวๆบริเวณเส้น Homonymous Rainbow ครับแดงเหลืองเขียว น้ำเงินขาวรวมที่เดียวกันเลย หมายความว่าตอนนี้คือมันกำลังเลือกทิศทางอยู่อย่างที่ผมเล่าให้ฟัง คือทุกเส้นมัดรวมกันนะกำลังเลือกทิศทางครับ ยืนได้ใช้คำว่ายืนได้นะไม่ใช่ทะลุมาแป๊บเดียวแล้วก็ร่วงนะ ยืนได้นะครับ โอเค ไปปรับฐานโซนบนแล้วก็ลุ้นวิ่งขึ้นต่อแบบแข็งแกร่ง แต่นะครับถ้าหลุดลงมาอันเนี้ยระวังร่วงลงต่อในช่วงเวลาปัจจุบัน เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าตอนนี้แรงดีดตัวขึ้นหรือว่าแรงร่วงลงมาเนี่ย อันไหนสูงกว่ากันนะครับ คือมันเนื่องจากว่ามันยังอยู่ในเส้นค่าเฉลี่ยต่างๆ เส้น rainbow พวกนี้เนาะเราก็ต้องลองติดตามดูครับว่าไอ้ตรงเส้นด้านล่างสุดนะเวลาเนี้ยจะรับอยู่หรือเปล่าสำหรับหุ้น Meta ซึ่งไอ้แนวรับตรงเส้นสีเหลืองด้านล่างสุดณเวลานี้ครับมันจะอยู่แถวโซนประมาณหกร้อยห้าสิบเหรียญเลขกลมๆหกห้าศูนย์เลขกลมๆครับ เพื่อเพื่อสามารถเอาไปอ้างอิงเป็นแนวรับระยะสั้นช่วงนี้ได้ คือถ้ามันลงมาไม่ต่ำกว่าหกห้าศูนย์อย่างเงี้ยแล้วเริ่มนิ่งนะครับ เริ่ม sideway เริ่มเอาอยู่ ก็จะมีการปรับฐานช่วงนี้นี่แหละ แล้วก็รอปัจจัยบวกมาถึงจะลุ้นดีดตัวขึ้น แต่ถามว่าตอนนี้ปัจจัยบวกหรือลบเยอะกว่า ตอนนี้ปัจจัยลบยังเยอะกว่านะครับ คือถ้าไปดูข่าวดูตลาดอะไรต่างๆ ทุกคนคงเห็นกันอยู่แล้วเนาะ มีดีดตัวขึ้นมาวันศุกร์วันเดียวอะทั้งสัปดาห์ที่แล้วคือร่วงทั้งสัปดาห์เลย เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าดูจาก Meta เนี่ยผมตัดเรื่องพวกนั้นทิ้งไปก่อน ดูข้อมูลดู fact นะครับ ดูกราฟ ดูความเป็นจริงกันนิดนึง ตอนนี้คือนั่งเอาข้อมูลมานั่งคุยกันเนาะ นั่งกางข้อมูลมาพูดคุยกันนี่แหละ ตอนนี้คือยังเป็นเลขสามสีฟ้านะครับ ตัวเลขสีฟ้าคือ pattern ลงต่อเนื่องถึงเลขเก้า สีม่วงคือขึ้นต่อเนื่องถึงเลขเก้านะ จะตรงข้ามกัน อันนี้คือ pattern ลงนะครับ ต้น pattern ด้วย แล้วก็ถ้าดูเงินทุนเนี่ยจากหน้าต่างที่สองเนาะ ตรงนี้คือแท่งแดงเงินทุนไหลเข้านะครับ ก็เป็น indicator ติดตามเงินทุนเข้าออกของกราฟ Harmony Chart ที่ผมใช้งานอยู่นี่แหละ ถ้าเงินเข้าครับ แท่งเขียวคือเงินออก เพื่อนๆเห็นได้เลยว่าไอ้ช่วงเนี้ยเงินเริ่มออกแล้ว ผมดู time frame daily chart แท่งละวันนะครับเนี่ยไอ้ช่วงวันหลังๆเนี่ยเงินเริ่มออกชัดเจนแล้วจริงๆช่วงเงินเข้าตรงนี้ก็เริ่มไหลเข้าน้อยลงแท่งแดงเริ่มบางลงชัดเจนแล้ว แล้วก็จบ pattern เลขเก้าขาขึ้นไปก็ร่วงยับเลยนะครับ นะตามสภาพตลาดด้วยช่วงนี้ pattern ขาลงยังอยู่ต้น pattern เงินยังออกไหลอยู่ชัดเจนมากนะครับ แล้วก็ตัวแท่งแดงรายใหญ่หน้าต่างที่สามครับหน้าต่างที่สามตรงนี้ครับแท่งแดงคือรายใหญ่แท่งเหลืองคือรายย่อย day trade ต่างๆแท่งเขียวคือคนติดหุ้นติดดอยครับและไอ้ตัวเส้นม่วงเนี่ยคือเส้นค่าเฉลี่ยของรายใหญ่เอาไปดูว่ารายใหญ่สูงกว่าค่าเฉลี่ยหรือต่ำกว่าค่าเฉลี่ยเนาะเนี่ยช่วงก่อนหน้าเนี่ย Meta ถ้าดู time frame daily chart นะแทบไม่เห็นแท่งแดงรายใหญ่เลยนะครับ แทบไม่เห็นเลยเห็นแต่รายย่อยแท่งเหลืองอะ เนี่ยมีก็โผล่มาหน่อยนึงอะ ไอช่วงก่อนหน้าเนี่ยโอเคครับวิ่งสวยมากรายใหญ่เยอะเงินเข้าหุ้นวิ่งสวยอยู่ดีครับเจอสภาพตลาดอย่างนี้เข้าไปยับเลยเหมือนกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าถามว่าไอการร่วงลงรอบนี้น่ากังวลไหมนะครับคือถ้าระยะสั้นน่ะนี่ time frame daily ไงที่ดูกันเนี่ยถ้าระยะสั้นน่ะโอเคแรงในการร่วงมันก็ยังมีอยู่แล้วก็ต้องระวังหน่อยที่แนวรับประมาณ หกห้าศูนย์ ที่ดูกันตรงเส้น rainbow ถูกไหมครับแต่ถ้าเพื่อนๆลองดู time frame ใหญ่นิดหนึ่งเนาะสำหรับคนที่แบบไม่ได้เล่นสั้นอะไรมากมายนะครับ ถ้าดู time frame weekly แท่งละสัปดาห์ นี่คือ time frame รายสัปดาห์นะแท่งละ week หนึ่งแท่งกับหนึ่ง week นะครับอย่าง week ก่อนหน้านู้นอ่ะเพิ่งจะยืนเหนือเส้นระยะสั้นได้ขึ้นเลขหนึ่ง มา week ที่สองร่วงนะครับแต่การร่วงรอบนี้ก็คือก็ยังยังอยู่แถวบริเวณเส้นด้านบนนะคือยังอยู่โซนบนเอาง่ายๆไอ้ช่วงก่อนหน้านี้ที่มันลงมาลึกๆครับมันลงมาแถวตรงเส้นน้ำเงินครับและ Meta นี่ถ้าดูจากแนวโน้มใหญ่มันนะตั้งแต่วิ่งกลับขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ตัวนี้คือปี สองพันยี่สิบสองนะสี่แท่งมันก็เดือนหนึ่งแล้ววีแท่งแล้วสัปดาห์ถูกไหม ในปี สองพันยี่สิบสอง ครับตั้งแต่วิ่งขึ้นมาช่วงนั้นนะขึ้นยาวๆและการร่วงลงหนักๆแต่ละรอบนะครับไม่เคยลงมาต่ำกว่าเส้นสีน้ำเงินเลยก็คือเส้นแนวโน้มระยะกลางแต่เจอเส้น Homerly Rainbow เส้นระยะกลางไปเงินจากที่ไหลออกหนักๆรายใหญ่ลดลงไปเยอะ พอเงินเข้ารายใหญ่กลับมาสูงค่าเฉลี่ยหุ้นไม่หลุดแนวรับพอเส้นขาขึ้นอะไรต่างๆมามันก็วิ่งต่อได้ทุกรอบนะครับ นี่คือการร่วงลงแบบหนักสุดนะ แล้วรอบก่อนหน้าที่ร่วงลงลึกๆก็ตรงเส้นน้ำเงินนี่แหละเงินกลับมารายใหญ่กลับมาหน่อยก็เด้งกลับขึ้นไปแต่ก็ขึ้นไปไม่ได้ไกลมากนะครับเพราะว่าถ้าดูรายใหญ่ดีๆคือ ก็ถือว่าน้อยกว่าช่วงก่อนหน้าเนาะแล้วก็อยู่แถวๆปลายๆเส้นม่วงค่าเฉลี่ยด้วยไอ้ตัวนี้สูงกว่าค่าเฉลี่ยแต่ก็สูงกว่าไม่ได้เยอะมากนะครับ ก็นั่นแหละตามสภาพขึ้นมาได้โผล่หน่อยนึงก็ร่วงต่อเพราะฉะนั้นสิ่งที่เพื่อนๆต้องตามตอนนี้จะเห็นแล้วแหละว่าแนวโน้มภาพรวมใหญ่โอเคมันยังเป็นหุ้นขาขึ้นที่แข็งแกร่งอยู่แต่การที่เป็นหุ้นขาขึ้นแข็งแกร่งลักษณะเนี้ย แนวโน้มตอนนี้ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าการผันผวนหรือว่าการย่อตัว sideway ต่างๆเนี่ย โอกาสคือยังค่อนข้างสูงอยู่ณช่วงนี้โดยเฉพาะ ระยะสั้นระยะสั้นถ้าจะย่อเนี่ยไม่แปลกนะ แต่ถ้า weekly เนี่ยโอเคภาพรวมใหญ่ตอนนี้อาจจะ sideway ก็คืออาจจะชัดเจนมากเหมือนกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็ต้องบอกเพื่อนๆว่าราคามันก็ต่ำกว่าพื้นฐานที่ควรจะเป็นในระดับหนึ่งแล้วถ้าดูจากกราฟเทคนิคที่ผมเล่าให้ฟังเนาะที่ผมวิเคราะห์ให้ฟังตอนนี้ คือถ้านะครับถ้ามันลงมาหลุดเส้นตรงนี้ระยะสั้นจริงๆเนี่ย เพื่อนๆสามารถติดตามตรงเส้นน้ำเงินดูได้ว่าจะลงมาหาหรือเปล่า ไอ้ตรงเส้นระยะสั้นก่อนตรงนี้ก็ประมาณหกห้าศูนย์เมื่อกี้นั่นแหละที่ทำที่เดียวกับ time frame daily เลยตรงเส้นน้ำเงินตอนนี้ครับจะอยู่แถวโซนประมาณหกร้อยเหรียญเลขกลมๆเพื่อนๆก็สามารถเอามาอ้างอิงติดตามกันดูแล้วกันสองแนวรับช่วงปัจจุบันโดยเฉพาะโซนเส้นน้ำเงินหกร้อยนะครับอันนี้จะเป็นแนวรับที่ค่อนข้างสำคัญ เพราะก่อนหน้านี้ไม่เคยหลุดเส้นน้ำเงินนะครับก็ต้องลองติดตามช่วงโซนปัจจุบันดูแล้วกันแต่ยังดีตรงที่ว่า weekly เนี่ยเลขสองขาขึ้นยังอยู่นะครับ เงินเข้าอยู่บ้างอาจจะไม่ได้เยอะมากนะเพราะว่าถ้าดูที่ภาพรวมเนี่ยจุดสูงเงินทุนนะครับถ้าดูดีๆคือมันก็ยังต่ำมาเรื่อยๆเนาะ มันจะแตกต่างจากตอนที่แบบเงินทุนเริ่มไหลเข้าชัดเจนเรื่อยๆพวกนี้แบบจุดต่ำเริ่มยกสูงขึ้นอะไรต่างๆจริงๆตอนนี้ก็จุดต่ำยกสูงขึ้นแล้วแต่จุดสูงมันไม่ได้ตามไปด้วยไงปกติจุดสูงมันต้องตามไปด้วยมันถึงจะแบบเงินเข้าแข็งแกร่งหน่อย อันนี้คือจุดสูงต่ำลงมาถ้าดูในช่วงปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นใครตามอยู่ณตอนนี้ลองลุ้นการย่อตัวรอบนี้ดูแล้วกันและก็ภาพรวมคือยัง sideway แต่เป็นการ sideway ในรอบใหญ่ขาขึ้นก็คือยังแกร่งอยู่นั่นแหละ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ถือว่าลองดูแล้วกันคือถ้าตอนเนี้ยรายใหญ่มันต่ำกว่าค่าเฉลี่ยใช่ไหม ถ้ามันลงมาไม่ต่ำกว่าแนวรับพวกเนี้ยแล้วเงินยังเข้าอยู่แบบเนี้ยใน weekly เนี่ยแล้วรายใหญ่กลับมาสูงกว่าเส้นม่วงค่าเฉลี่ยได้เพื่อนๆท่านไหนอยากลุ้นไป test ต้านลุ้นดีดตัวขึ้นช่วงนั้นก็สามารถติดตามได้นะครับโดยเฉพาะใน daily Daily นี่รายใหญ่หายไปเยอะแล้วเงินออกแล้วถูกไหมครับ ถ้านะครับเงินกลับเข้ามาใหม่ได้ แท่งแดงรายใหญ่กลับมาใหม่ได้นะครับ เยอะๆหน่อยสักเกินสักยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป ช่วงนั้นแรงในการดีดตัวขึ้นก็จะสูงหน่อยนะครับ โดยเฉพาะนะครับ โดยเฉพาะราคาหุ้นยืนเหนือเส้น rainbow ทุกเส้นได้ เพราะฉะนั้นไอ้เส้น rainbow ด้านบนสุดตอนนี้ ถ้าดูจากในเส้น rainbow ตรงนี้เนาะ ประมาณหกร้อยแปดสิบห้า ต้องไปยืนเกินราคานี้ให้ได้นะครับ ยืนได้ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าขึ้นมาแค่ไม่กี่วันแล้วก็ร่วงกลับลงมานะ ต้องยืนได้นะครับ ยืนหกแปดห้าขึ้นไปเป็นต้นไปได้ ช่วงนั้นถ้า Daily Weekly ไปด้วยกัน ใครอยากลองลุ้นก็ลองดูแล้วกัน แล้วก็ตัวนี้ถ้าผมดูฟังก์ชันเสริมนิดนึงเนี่ย ลองใส่เข้าไปดูนิดนึง ดูวงกลมขาวลูกช่วงปัจจุบันครับ มีหลายลูกเลย วงกลมขาวที่เกิดขึ้นมานี่ก็จะเป็น indicator ที่ชื่อว่า Time Black Hole นะครับ ที บี เอช ตรงนี้ชื่อย่อมัน ก็เกิดมาเฉพาะช่วงเวลาสำคัญของหุ้นไว้ดูจุดเปลี่ยนราคาหุ้นครับ ขอบบนขอบล่างครับ เราตีเป็นกรอบราคาขึ้นมา ถ้าหุ้นวิ่งอยู่ในกรอบเนี่ยโอกาส sideway ก็จะสูงหน่อย ทะลุออกจากกรอบได้โอกาสวิ่งขึ้นต่อก็สูงหลุดลงมาก็ระวังร่วงนะครับ ตอนนี้คือวิ่งอยู่ในกรอบชัดเจนมาก และไม่ใช่แค่กรอบวงเดียวนะ สามลูกนะครับ ตอนนี้คือสามลูก แสดงว่าโอกาส sideway ผันผวนโซนด้านล่างตรงเนี้ย เนี่ยช่วงแถวๆราคาปัจจุบันตอนเนี้ยยังลงต่อได้อยู่แต่ว่าลงมาผันผวนเนี่ย อาจจะสูงหน่อยเนี่ยสามลูกผมตีกรอบขึ้นมาดูซ้อนซ้อนซ้อนกันเต็มเลย พวกแนวรับต่างๆนะครับ ก็ลองดูได้นะเนี่ยถ้าจากหกห้าศูนย์ถ้าดูจากวงกลมขาวมีตรงไหนบ้าง มีแถวๆโซนประมาณหกสี่ศูนย์แล้วก็หกสามศูนย์นะครับเพื่อนๆลองดู อันนี้ก็จะเป็นโซนของมัน ส่วนแนวต้านด้านบนตอนนี้ก็อย่างที่แจ้งไปหกแปดห้า ตรงเส้น rainbow ด้านบนใครอยากรอเงินเข้ารอบใหม่ รายใหญ่เข้ามาชัดเจนรอบใหม่ก็ลองติดตามกันดูนะครับ แต่ก็อ้างอิงจากสภาพตลาดหุ้นด้วยนะ เพราะว่าตามหลักปรัชญาของ Home Chart เนาะ ที่ผมสถาบันสอนเล่นหุ้น Home Chart เนี่ย Index First Stock Next นะครับเนี่ยเพื่อนๆลองดูวิ่งอยู่ด้านบนเนี่ย Index First Stock Next ครับตรงเนี้ย ดูตลาดก่อนแล้วค่อยมาดูหุ้นนะครับเวลาวิเคราะห์หุ้นเนาะแต่ทีนี้นั้นก็วิเคราะห์ไปประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆท่านไหนติดตามหรือว่ารอช้อนหรือว่าอะไรยังไงก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันต่อได้เลยคลิปนี้ผมก็เอามาอัปเดตจังหวะลงทุนให้ฟังกันนะครับโอเคนี่คือสำหรับหุ้น Meta Platform ส่วนตัวถัดมาครับตัวที่สองผมพาไปดูเป็นหุ้น AMZN ครับหรือก็คือหุ้น Amazon นั่นเอง กลับมาที่ยักษ์ใหญ่ e-commerce และ cloud บ้าง คือต้องบอกว่า ศพกระตุกครับแล้วก็ร่วงยับเลย คือจากที่มันหลับลึกอยู่แล้วอะ Amazon น่ะ หลับลึกหลับสนิทครับเนี่ยวิ่งขึ้นวิ่งลงขึ้นไปก็กลับมาที่เดิมวิ่งขึ้นวิ่งลงหลับลึกมาตลอดเลย เนี่ยศพกระตุกครับดีดตัวขึ้นแรงๆก็ย่อกลับลงมา กระตุกขึ้นไปใหม่โอเคตอนนี้หลับลึกกว่าเดิมอีกนะครับ เหมือนใครวางยานอนหลับอะ Amazon นะ จะลืมตาตื่นก็ไม่ตื่นสักทีนะครับเรียกแค่ว่าละเมอแล้วกันนะแค่ละเมอครับแล้วก็หลับต่อ คือตอนนี้ถ้าถามว่าเป็นไงบ้างเนาะก็ต้องบอกว่า ตัวเนี้ย แรงกดดันหลักนะครับมันมาจากภาษีนำเข้าพวก tariff พวกนี้นี่แหละเพราะสินค้าส่วนใหญ่บน Amazon เนาะก็มาจากนอกอเมริกา แต่ตลาดหลักมันคืออเมริกาครับแล้วตลาดก็ยังกังวลด้วย Amazon ใช้เงินลงทุน เอ ไอ หนักมากนะครับแต่รายได้เนี่ยมันยังเพิ่มไม่ทันเงินที่จ่ายออกไปในช่วงนี้ ยับเลยนะครับลงยับเลยช่วงนี้ แล้วสภาพตลาดปัจจุบันเนี่ยก็อย่างที่เห็นกันมันไม่ได้ใจดีกับหุ้น Big Tech หุ้น Tech ต่างๆ ที่เพิ่มยิ่งยิ่งหุ้น Tech ที่แบบเพิ่มงบลงทุนด้าน เอ ไอ เนาะถ้าไม่ได้รายงานการเติบโตของรายได้ที่มันแรงพอในเวลาเดียวกันเนี่ยยับครับเนี่ย Amazon ตอนนี้คือเจอเคสนี้เลย มันต่างจาก Meta ที่แบบลงทุน เอ ไอ พร้อมรายได้โตได้ แต่ Amazon ช่วงเนี้ยมันยับกว่าเพราะว่ามันอยู่ในช่วงแบบลงทุนก่อนแล้วเห็นผลทีหลังไง นี่แหละครับสถานการณ์มาตอนนี้ แต่ในเชิงโครงสร้างธุรกิจของ Amazon นะครับก็ต้องบอกว่ากำลังเปลี่ยนในทิศทางที่ดีขึ้นนะ อันนี้ก็เล่าให้ฟังนะ จริงๆคลิปก่อนๆผมก็เคยเล่าให้ทุกคนฟังพวกข้อมูลพื้นฐานมันนั่นแหละ อันนี้มาอัปเดตจังหวะลงทุนให้ฟังก่อนเล่าเพิ่มอีกสักนิดหนึ่งแล้วกันครับ คือพวกธุรกิจ เอ ดับเบิลยู เอส มันนะครับตัว cloud มันนะ Operating Margin นะครับมันยังคงมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์แบบสม่ำเสมอนะ ก็ถือเป็นเครื่องจักรทำกำไรหลักของบริษัทได้เป็นอย่างดีครับ ธุรกิจ e-commerce เนี่ย margin ก็ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์แต่ก็เป็นฐานลูกค้าแล้วก็โครงสร้างโลจิสติกขนาดมหาศาลอยู่ดี ในอดีตเนาะ Amazon เนี่ยเคยใช้คำว่า คือใครเล่นหุ้นตัวนี้มาตั้งแต่สมัยนมนานเนี่ยก็คุ้นเคยกันดีนะครับว่ามันลงทุนเก่งมากนะครับ คือชอบใช้เงินเอาง่ายๆคือชอบใช้เงินลงทุนเออก็ใช้เงินลงทุนนะครับอันนี้คือสไตล์หุ้น Amazon เลย และในอดีตครับ Amazon ทุ่มเงินหลายแสนล้านดอลลาร์ไปกับพวกคลังสินค้า ระบบขนส่ง fulfillment network พวกนี้ครับ แต่ช่วงหลังครับ Amazon เขาทุ่มเงินระดับหลายแสนล้านดอลลาร์ไปอีกครั้งหนึ่งกับการสร้างพวก Data Center นี่แหละสำหรับพวก เอ ไอ พวก Cloud อะนั่นหมายความว่าสินทรัพย์ของบริษัทครับกำลังย้ายไปในอยู่ในธุรกิจที่มันแบบ margin สูงกว่าเดิม ในระยะยาวเนี่ยโครงสร้างเนี่ยมันก็จะช่วยเพิ่มกำไรครับ และก็เพิ่มผลตอบแทนต่อเงินลงทุนได้นั่นเอง และประวัติของ Amazon เนาะทุกคนทราบกันดี ว่าลงทุนเก่ง และก็เก่งในเรื่องของการจัดสรรเงินลงทุนด้วยนะครับในระยะสั้นเนาะช่วงนี้อาจจะดูหนักหน่อยแต่ราคาหุ้นร่วงลงมายับเลย แต่ระยะยาวเนี่ยมักให้ผลตอบแทนดีนะครับ คือถ้าดู yearly chart แท่งละปีอะทุกคนลองดู ผมพาไปดูของปีสองห้าอะปีที่แล้ว ปีที่แล้ว นี่คือปีปัจจุบันแท่งล่าสุด ปีก่อนหน้าคือแท่งที่แล้ว ปีที่แล้วบวกแค่ห้าเปอร์เซ็นต์อะคือถ้าเทียบกับหุ้นนางฟ้าเนี่ยตัวนี้หลับยาวครับ ตัวอื่นเขายังบวกบ้างนะครับ ยังบวกเยอะกว่านี้แต่ตัวนี้จับหลับยาว แต่ปีก่อนหน้าคือสี่ปีปีสองสี่อ่ะสี่สี่เปอร์เซ็นต์ปีสองสามคือแปดสิบเปอร์เซ็นต์โตนะครับ แต่ที่เราได้ผมเคยเล่าทุกคนฟังอะถ้านับตั้งแต่ตลาดดีดตัวขึ้นรอบก่อน ช่วงปีที่แล้วหลังเดือนเมษา Amazon ก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ลงมายับเหมือนกัน แต่ก็ยังเป็นบวกอยู่ จากช่วงเดือนเมษาปีที่แล้ว ที่ตลาดลงหนักๆช่วงนั้นนะ ช่วงต้นปีอะแล้วก็เพิ่งเริ่มดีดตัวขึ้นช่วงนั้น ตอนนี้คือลงทั้งกระดานครับ ก็ถือว่ายังโตอยู่เรื่อยๆนะครับยังโตอยู่เรื่อยๆแต่ช่วงนี้หนักหน่อยแค่นั้นเองเล่าเล่าให้ฟัง ความเสี่ยงระยะสั้นตอนนี้เนาะ มันยังมีในเรื่องของพวกแรงกดดันจาก tariff พวกภาษี ค่าใช้จ่าย เอ ไอ ก็สูงครับ ตลาดก็ยังไม่มั่นใจว่า เอ ไอ จะสร้างรายได้ได้เร็วแค่ไหนด้วย แต่ในมุมมองระยะยาวก็อย่างที่เล่าให้ฟังก็คือธุรกิจมันกำลังพึ่งพาพวก cloud มากขึ้น ซึ่งก็เป็นธุรกิจที่กำไรดีและยิ่งโตยิ่งทำกำไรได้เยอะเนาะเพราะฉะนั้นใครที่แบบชอบในเรื่องนี้ก็ลองติดตามดูแล้วกัน แต่ถามว่าราคาตอนเนี้ย ถ้าในเชิงพื้นฐานนะ ราคาตอนนี้คือ สองร้อยสิบ ใช่ไหมถ้าลองคำนวณตัวเลขเชิงพื้นฐานออกมานะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อยหกสิบห้า เหรียญ อันนี้ลองคำนวณออกมาได้ที่ประมาณ สองร้อยหกสิบห้า อันนี้คือ สองร้อยสิบ ราคาตอนนี้ ก็ถือว่าราคาตอนนี้ลงมาต่ำกว่าตัวเลขพื้นฐานที่มันควรจะเป็นในระดับหนึ่งแล้วพอสมควรนะครับ ใครแบบรอติดตามอยู่ก็เอาไปเป็นข้อมูลได้ นี่คือหุ้นอย่าง Amazon นะครับ ส่วนในเรื่องของจังหวะลงทุนถ้าดูจากกราฟตอนนี้ เมื่อกี้ก็เล่าให้ฟังเฉยๆนะ แต่ถ้าดูจังหวะลงทุนณเวลานี้ครับ เราก็มาดู fact ดูข้อมูลความเป็นจริงกันเนาะเพราะทุกอย่างเนี่ยเราดูพื้นฐานดูตัวเลขอะไรมาครับ มันก็จะมาจบที่กราฟนี่แหละ ว่าจังหวะซื้อขายมาหรือยังนะครับ ไม่ใช่นึกจะเข้าราคาไหนก็เข้า ตอนนี้คือลงยับขนาดนี้ ไอ้วันศุกร์มันดีดตัวกันทั้งตลาดถูกไหมครับ ไอ้ก่อนหน้าคือร่วงกันทั้งตลาด Amazon วันศุกร์ร่วงยับเหมือนกันครับ คือเห็นแท่งเขียวอะเหมือนหุ้นวิ่งขึ้นนั่นแหละ คือระหว่างวันอะมันวิ่งขึ้นมาเปิดมาต่ำไง แล้วมันก็ไปปิดสูงครับ แต่ถ้าเทียบกับวันก่อนหน้าวันพฤหัสกับวันศุกร์อะราคาคือลงมา ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เกือบจะ หกเปอร์เซ็นต์ด้วย ราคาร่วงนะ ลงเยอะด้วยนะครับ ถ้าดูจากราคาปิดของแต่ละวันเนี่ย เพราะฉะนั้นครับ จริงๆหุ้นมันยังร่วงลงต่อเนื่องอยู่นะครับ คือเห็นแท่งเขียวมาดีดตัวขึ้นวันนี้มันหมายความว่าหุ้นขึ้นนะ บางคนนี่เห็นว่าหุ้นขึ้นนะครับ เปิดตลาดมาเขียวอย่างนู้นอย่างนี้นั่นบอกว่าหุ้นขึ้นละ เราต้องดูความเป็นจริงนิดหนึ่งครับ ดูภาพรวมไม่ใช่ดูวันเดียวนะ อย่างไอตอนที่หุ้นร่วงลงมาแบบนี้ครับ โอเค ยังร่วงอยู่ไม่ได้ขึ้น แล้วตอนนี้คือถ้าถามว่าจะร่วงต่อได้ไหมเนี่ยครับ โอเค อย่างน้อยคือมันปิดเป็นแท่งเทียนเขียวได้ เริ่มมีแรงซื้อกลับเข้ามา เริ่มมีแรงซื้อกลับเข้ามา แต่เลขห้า pattern ขาลงยังอยู่ และเงินทุนก็ยังไหลออกต่อเนื่องอยู่ แล้วก็ตัวแท่งแดงรายใหญ่เนี่ยแทบไม่เห็นเลยนะครับ แทบไม่เห็นเลย นี่คือ daily chart แท่งเขียวคนติดต่อตอนนี้เพิ่มขึ้นละ รายย่อยก็หายไปแล้ว ยังอยู่บ้างนะครับ สัดส่วนหายไป เพราะฉะนั้นตอนนี้แรงลงต่ออย่างค่อนข้างชัด มีแค่แรงซื้อจากตัวแท่งเทียนราคา ดู Amazon นี้จริงๆ แล้วดู Time Frame Weekly จะเห็นภาพกว่านะครับ Time Frame Weekly นะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะ นี่คือแท่งละสัปดาห์ เนี่ย ตอนเนี้ยแท่งแท่งยาวมาเลย week ที่แล้ว week ล่าสุดอะ เนี่ยใครบอกหุ้นขึ้นหุ้นร่วงนะครับ Amazon เนี่ย ตอนนี้คือลงมานะครับ เยอะมากสัปดาห์ที่แล้วลงไป สิบสองเปอร์เซ็นต์อ่ะ แล้วหลุดเส้นระยะสั้นไปแล้วนะครับใน weekly นะ หลุดเส้นระยะสั้นไปแล้ว เข้าสู่เตียงนอนเหมือนเดิมครับ ใช้คำว่ากลับสู่เตียงนอน แอร์มันเย็นกว่าเดิมเขาหลับลึกกว่าเดิมอีก ตอนแรกจะละเมอตื่นขึ้นมาเนี่ยเพื่อนๆลองดูมีวงกลมขาวอยู่ประมาณสามลูกด้วยกัน เอาวงกลมขาวสามลูกตรงนี้ครับผมตีพร้อมกันมาเลยแล้วกัน เคยตีเพื่อนๆดูแล้วล่ะใครตามคลิปเก่าๆมา สามลูกซ้อนกันแนวกรอบราคาคือหนามากนะครับ เนี่ยถ้าทุกคนลองดู weekly chart จริงๆตอนวิ่งขึ้นนะ มันทะลุกรอบราคาได้แต่ว่ายืนไม่ไหวแป๊บเดียวก็ร่วงกลับลงมาตัวนี้ก็ยืนทะลุได้แป๊บหนึ่งครับยืนไม่ไหวร่วงกลับลงมาคือว่าไอ้สามลูกตรงนี้เอาจริงๆแล้วยังไม่สามารถยืนได้เลยนะครับ แล้วตอนนี้คือกลับเข้าสู่กรอบเหมือนเดิมตามกันดีๆไอ้ขอบด้านล่างสุดณเวลาเนี้ยมันจะอยู่แถวโซนประมาณสองร้อยเจ็ดเหรียญก็สามารถดูเป็นแนวรับช่วงระยะสั้นสุดช่วงนี้ได้ คือถ้าเริ่มสองศูนย์เจ็ดเอาอยู่เนี่ย ก็ลองลุ้นกันดูแล้วกันว่าใครอยากอะไรยังไงแต่ถ้าดูจากเส้นน้ำเงินนะไอ้เส้นสั้นตรงนี้หลุดมาแล้วใช่ไหมเส้นน้ำเงินตรงนี้เส้นแรกเนี่ยเรียกว่าเส้นแรกนะเส้นแรกคือประมาณโซนสองศูนย์สี่เลขกลมๆหน่อยมาสองร้อยนั่นแหละเพราะว่ามันมีหลายเส้นเส้นน้ำเงิน เลขกลมๆหน่อยคือประมาณช่วงสองร้อยเนี่ยประมาณเส้นที่สอง เพราะฉะนั้นแนวรับลึกๆหน่อยก็ประมาณสองร้อยนะช่วงปัจจุบันจริงๆก็ใกล้ช่วงนี้แหละโซนสองร้อยก็เป็นแนวรับมันเส้นน้ำเงินเส้นสุดท้ายนะครับไอ้รอบก่อนนี่เคยล่วงมาถึงเส้นสุดท้ายด้วยนะเพราะฉะนั้นรอบนี้จะลงมาถึงหรือเปล่าตรงนี้คือหนึ่งร้อยเก้าสิบ ก็ไปอ้างอิงกันได้นะครับแต่ถ้าดูจากเงินทุนณเวลานี้นะ ภาพรวม เงินยังออกมากกว่าเข้าแล้วก็วีคล่าสุดเงินออกแล้วรายใหญ่ครับ ยังอยู่กันเยอะไหมก็ยังอยู่กันเยอะนะแต่ก็ลดลงไปเยอะพอสมควรเหมือนกันเหมือนรอบก่อนก็รายใหญ่อยู่เยอะใช่ไหมแต่ก็หายไปเยอะ คือถ้ายังเหลือกันอยู่เยอะเงินเข้ารายใหญ่มาใน weekly เนี่ย แรงดีดตัวขึ้นมันก็จะสูงหน่อยแต่ช่วงเนี้ย มันอยู่ปลายๆเส้นค่าเฉลี่ยตลอดเลยตั้งแต่ช่วงหลังๆที่ผ่านมาเนี่ยมันจะไม่เหมือนช่วงเนี้ยที่กำลังเพิ่มขึ้นลากขึ้นอันนี้คืออยู่ปลายๆเส้นค่าเฉลี่ยแท่งแดงรายใหญ่อยู่ปลายๆค่าเฉลี่ยตลอดเลยแต่ก็ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยมานะครับก็จะวิ่งยากหน่อยช่วงนี้โอกาสออกแนว sideway ย่อตัวร่วงลงมาช่วงนี้ก็ยังสูงอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นใครติดตามก็ลองตามเส้นน้ำเงินพวกนี้ดูแล้วกันว่าจะเหมือนรอบก่อนหรือเปล่าถ้าจะให้ชัวร์รอบเนี้ยรอ weekly เงินกลับมาเข้ารายใหญ่กลับมาสูงกว่าเส้นม่วงค่าเฉลี่ยแบบชัดเจนก็จะไม่ชัวร์กว่านะครับย้ำว่าแบบชัดเจนนะก็จะไม่ชัวร์กว่าก็ลองติดตามดูโดยเฉพาะตอนราคาลงมาไม่หลุดแนวรับ นี่คือตัว Amazon นะครับและแนวต้านตรงนี้ที่ดูกันที่มันติดติดบ่อยๆเนี่ยสองร้อยสี่สิบเหรียญครับ สองสี่ศูนย์เนี่ยยืนไม่ค่อยได้ขึ้นไปแป๊บหนึ่งก็ร่วงกลับลงมาขึ้นไปแป๊บหนึ่งก็ร่วงกลับลงมาก็ไปติดตามกันดูแล้วกัน นี่คือสำหรับหุ้น Amazon ณเวลานี้แล้วก็ถ้าดู Daily Chart นะดูจังหวะลงทุนช่วงปัจจุบันนะครับก็จะดูยากนิดนึงเพราะว่าหลุดทุกเส้นแนวโน้มเลยถูกไหม เพราะฉะนั้นผมขอลองดูนิดนึงมีอะไรให้ดูบ้าง volume ด้านล่างก็น้อยมากนะแนวรับตรงนี้บางมากเลย แนวรับบางมากแนวต้านหนาครับตอนนี้ ใครตามอยู่ก็ลองดูดีๆแล้วกัน นะก็ลองดูแนวรับจาก weekly มาประกอบนะครับสำหรับหุ้น Amazon ในช่วงนี้ยังค่อนข้าง ลงมาลึกอยู่ และแรงย่อตัวระยะสั้นก็ยังชัดเจนอยู่นะครับแต่ถ้า weekly ก็คือแรงย่อก็ยังชัดเลขหนึ่งเปอร์เซ็นต์ขาลงด้วยเงินออก week แรกรายใหญ่เริ่มต่ำกว่าค่าเฉลี่ย ตามพวกเส้นน้ำเงินดีๆถ้าเริ่มนิ่งเมื่อตรงเส้นน้ำเงินเส้นไหนอะ ช่วงนั้นถ้าเงินเริ่มกลับมาได้รายใหญ่เริ่มกลับมาได้โอเคหุ้นอาจจะเริ่มมีการเด้งกลับขึ้นดีตัวขึ้นใครวางแผนช้อนอะไรยังไงช่วงนั้นก็ลองวางแผนกันดูนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลจังหวะลงทุนในช่วงปัจจุบันของ หุ้นอย่าง AMZN หรือ Amazon ที่จะมาให้เพื่อนๆได้ลองดูกันนะครับ คลิปนี้เนาะผมก็มาอัปเดตแค่ประมาณ สอง ตัวนะครับ เพราะว่าช่วงที่ผมอัดคลิปนี้อยู่เนี่ยผมก็ค่อนข้างงานยุ่งนิดนึงเนาะก็มาแบบรวดเร็วนะครับ แล้วก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ลองฟังกัน ใครชอบตัวไหนอยากช้อนตัวไหนอะไรยังไงวางแผนยังไงเนี่ยเอาไปทำการบ้านต่อยอดเพิ่มเติมกันเองได้เลยนะครับ เพราะว่าในคลิปเนี่ยผมก็ไม่มีการแนะนำซื้อขายแต่อย่างใดนะ ก็ต้องแจ้งทุกคนก่อน ในคลิปไม่มีการแนะนำซื้อขายนะครับ ผมวิเคราะห์หุ้นให้เพื่อเป็นข้อมูล เป็นแนวทางส่วนหนึ่งเท่านั้น เพื่อนๆสนใจจะซื้อขายตัวไหนนะครับ ก็เอาข้อมูลที่ผมวิเคราะห์ไปเนี่ยทำการบ้านต่อยอดเพิ่มเติมกันเองได้เลย และก่อนจะจบคลิปครับ ก็ฝากทุกคนอีกนิดนึงละกัน ท่านใดสนใจสนับสนุนช่อง YouTube เม่าเม่าเล่นหุ้นของเรานะครับ ก็สามารถมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของแฟนตัวยงช่องเพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆกันได้ แล้วก็มีในเรื่องของสิทธิพิเศษต่างๆมอบให้กับแฟนตัวยงช่องเนี่ยมากมายเลยนะครับ เรียกว่าคุ้มเกินคุ้มแน่นอน เป็นแฟนตัวยงช่องเราครับ สามารถเรียนคลิปเทคนิคหุ้นสุดพิเศษต่างๆได้ทุกสัปดาห์ครับ ก็จะมีพวกคลิปเรียนต่างๆอัพลงไปให้ฟังเฉพาะแฟนตัวยงเท่านั้น ใครแบบกำลังศึกษากราฟเรียนกราฟอยู่เป็นมือใหม่มือเก่าก็แล้วแต่ฝึกใช้ indicator ต่างๆในการจับจังหวะหาจุดซื้อถือขายเนี่ยมาเรียนคลิปเทคนิคใหม่ๆเพิ่มเติมในช่องแฟนตัวยงกันได้เลยนะครับ แล้วก็มีคลิปวิเคราะห์หุ้นในบ้านทั้งตลาดหุ้นไทยตลาดหุ้นอเมริกาให้เพื่อนๆได้ทำการบ้านกันในช่องแฟนตัวยงด้วย แล้วผมก็มีไลฟ์สดทำการบ้านหุ้นนะครับทุกวันอาทิตย์เวลา สิบโมงถึง สิบโมงครึ่งเพื่อนๆแฟนตัวยงก็สามารถเข้ามาฟังการบ้านหุ้นกันได้แล้วมีหุ้นตัวไหนอยากให้ช่วยเช็คช่วยดูก็เอามาให้ช่วยดูได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นไลฟ์ที่เข้าฟังได้เฉพาะแฟนตัวยงเท่านั้น และยังมีคลาสเรียนออนไลน์ด้วยเดือนราคาสองคลาสเรียนออนไลน์ได้ฟรีผ่านที่บ้านได้เลยครับไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมด้วย นี่แหละครับสิทธิพิเศษของแฟนตัวยงช่องเรา และค่าใช้จ่ายในการเป็นแฟนตัวยงช่องเนาะก็เดือนละแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ฟังไม่ผิดครับเดือนละแค่ร้อยกว่าบาทเท่านั้น ก็คือกาแฟหนึ่งแก้วต่อเดือนนะใครสนใจเลี้ยงกาแฟผมกับทีมงานแก้วหนึ่งต่อเดือนนะครับก็มาร่วมจอยกันได้แทบไม่ต้องคิดเยอะครับคุ้มเกินคุ้มแน่นอน ก็ใครสนใจเนาะเจอปุ่มจอยปุ่มสมัครตรงใต้คลิปหน้าช่องก็คือกดสมัครได้เลยนะครับหรือกดตรงลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้ตรงรายละเอียดใต้คลิปด้านล่างก็ได้ อันนี้คือลองเลื่อนลงไปอ่านดูได้ก็จะมีรายละเอียดเขียนไว้ทั้งในส่วนของการสมัครเป็นแฟนตัวยงช่อง หรือว่าตัวกราฟผมที่ชาร์ตที่ผมใช้งานอยู่ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับ อันนี้ผมก็เขียนรายละเอียดวิธีการแอดไลน์ติดต่อสอบถามไว้ให้แล้วเหมือนกันนะครับ อยู่ตรงรายละเอียดใต้คลิปด้านล่างเป็นลิงก์แอดไลน์ของอาจารย์เมย์ลองเลื่อนลงไปอ่านกันดูได้นะครับ โอเค คลิปนี้ครับก็ไว้ประมาณนี้ละกันเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ